รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Family Center รายการที่มาพร้อมกับคำแนะนำเทคนิคต่างๆ และวิธีการรับมือกับปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นกับลูกเราได้นะคะ และในวันนี้ค่ะ เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อเรื่องเลี้ยงลูกอย่างไรให้เป็นเด็กที่มีความภาคภูมิใจในตัวเอง เรามาหาคำตอบไปพร้อมกันกับคุณเซฟ รัชตะถนอมกิติ นักจิตวิทยาพัฒนาการ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณไม้
คุณเซฟ สวัสดีค่ะ ก็ก่อนอื่นเลยเนี่ย เราได้ยินกับคำที่ว่า ความภาคภูมิใจในตัวเอง ประโยคนี้เราได้ยินกันมาเยอะละ
อืม
แต่แท้จริงแล้วความภาคภูมิใจในตัวเองนั้นคืออะไรคะคุณเซฟ
เออมันเป็นคำที่ <tsk> เราได้ยินมานานเนอะความภาคภูมิใจในตัวเองเออ
ค่ะ
คนคนนี้มีความภาคภูมิใจในตัวเองหรือเปล่าหรือความภาคภูมิใจของตัวเองคืออะไรนะ
ค่ะ
จริงๆเวลาถ้าสมมุติเราเอาตัวเองเป็นหลักเลยเนาะจริงๆเวลาที่เรามีความภาคภูมิใจในตัวเองก็คือการที่เรามองเห็นคุณค่าของตัวเองอะครับเห็นว่าตัวเรามีคุณค่าตัวเรามีความสามารถเนาะเราก็จะรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองเพราะฉะนั้นจริงๆ skill เนี้ยค่อนข้างสำคัญมากเลยเพราะถ้าเด็กมีความภาคภูมิใจในตัวเองอะครับ เขาจะเชื่อว่าเขาเป็นเด็กที่มีคุณค่าและมีความสามารถเวลาเขาเจอสิ่งที่มันท้าทายหรือที่มันยากๆเนี่ยครับเขาจะรู้สึกว่าเขาสามารถทำสิ่งนั้นได้อืม
อืม แล้วอย่างนี้ค่ะ เด็กที่มีลักษณะความภาคภูมิใจในตัวเองนั้นจะมีลักษณะยังไงคะ
ก็จะเป็นเด็กที่ดูมั่นใจเนาะแล้วก็จะมีความตื่นเต้นเวลาที่เจออะไรใหม่ๆเช่นเจออะไรที่ท้าทายหรือยากๆเงี้ยครับเขาก็จะรู้สึกสนุกและอยากจะทำมันเนาะเพราะเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาเชื่อว่าเขามีความสามารถเขาทำมันได้อยู่แล้วแหละการที่เขาทำมันได้คือการที่เขาได้พิสูจน์ตัวเองให้คนอื่นเห็นว่าเห็นไหมเขาทำได้เนาะไม่ว่าจะเป็นบทเรียนต่างๆเนาะเวลาเขาไปโรงเรียนหรือไม่ว่าจะเป็นงานบ้านก็ได้นะถ้าสมมุติแบบถ้าเด็กที่รู้สึกว่าตัวเองมีความภาคภูมิใจบางทีคุณพ่อคุณแม่ใช้อะไรอาจจะใช้ง่ายหน่อย
อืม อืม อา ค่ะ ค่ะ
อย่างเงี้ยเพราะเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่เคยลองทำเขาอยากทำหรือเขาเห็นคุณพ่อคุณแม่ได้ทำเงี้ยเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาก็น่าจะทำมันได้นะ
ค่ะ
รวมถึงของเล่นต่างๆก็เหมือนกันนะครับเนาะเวลาเขาเจออะไรใหม่ๆเขาก็อยากจะเล่นแม้สิ่งที่เขารู้สึกไม่รู้เงี้ยเขาก็อยากที่จะเรียนรู้นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นเด็กที่ไม่ค่อยกลัวอะไรเนาะเป็นเด็กที่ค่อนข้างโอเคกับความท้าทายในชีวิต
และในทางตรงกันข้ามค่ะคุณเซฟ เด็กที่ขาดความมั่นใจในตัวเองจะมีลักษณะยังไงคะ
โอ้ก็จะเป็นฝั่งตรงข้ามเลยครับอันนั้นดูมั่นใจเนอะอันนี้ก็อาจจะเป็นเด็กขี้กลัว
อืม
ขี้กังวลเวลาจะต้องทำอะไรหรือเวลาจะให้ทำอะไรก็อาจจะแบบมีลักษณะดื้องอแงไม่อยากทำอันนี้ได้นะครับบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าทำไมเด็กดื้อจังเลยเขาดื้อเพราะเขาแบบขี้เกียจหรือเปล่าบางครั้งมันอาจจะมีความรู้สึกไม่ภาคภูมิใจในตัวเองแฝงอยู่ก็ได้นะการที่เขาไม่ยอมทำอะไรเพราะเขารู้สึกว่าเขาทำมันไม่ได้หรอกอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็น
อา ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
การเรียนของเขาเนาะการไปโรงเรียนสมมุติเขารู้สึกว่าเขาไม่เชื่อว่าตัวเขาสามารถปรับตัวได้หรือมีคุณค่าอย่างเงี้ยครับพอเขาไปเจออะไรใหม่ๆเขาก็รู้สึกกลัวกังวลไปหมดไม่ว่าจะเป็นเพื่อนใหม่คุณครูคนใหม่บทเรียนใหม่ๆหรือแม้แต่ของเล่นใหม่ๆบางทีเขาก็อาจจะไม่พุ่งเข้าใส่อาจจะเลือกเล่นของเล่นซ้ำๆเดิมๆก็ได้หรืองานบ้านที่บ้านอย่างเงี้ยครับเขารู้สึกว่าเขาทำไม่ได้หรอกเขาทำมันไม่ได้หรอกเขาไม่ทำดีกว่าพอพ่อแม่ใช้บางทีเขาก็
อืม ค่ะ
งอแงเนาะดื้อไม่อยากทำอะไรเงี้ยครับบางทีเราอาจจะต้องลองดูว่าเอ๊ะเขาขี้เกียจหรือว่าเขารู้สึกว่าเขาทำไม่ได้
อาแต่ถ้าอย่างงั้นแสดงว่าเราควรดีใจเวลาลูกมาแบบว่าอยากทำด้วย
อืม ใช่ๆๆส่งเสริมเลยครับแต่สิ่งสำคัญนะเราควรจะส่งเสริมสิ่งที่เหมาะสมไม่ใช่ว่าลูก3-4ขวบเอาลูกไปรีดผ้าเงี้ย
<chuckles> <laughs> อันตรายเกินไปนะคะ
ลูกก็จะทำไม่ได้ พอลูกทำไม่ได้
ความร้อน
ลูกก็จะรู้สึกว่า อ้าวฉันทำไม่ได้ฉันแบบไม่มีความสามารถเพราะฉะนั้นเวลาใช้อะไรเล็กๆเช่น
อา ค่ะ
เอาขยะไปทิ้งกวาดบ้านไม่ต้องคาดหวังความสะอาดนะครับ
ค่ะ
<chuckles> ให้เขาทำเฉยๆเนาะให้เขาได้ลองทำอะไรใหม่ๆอะครับอืมๆอัน
ค่ะ
keyword อาจจะอยู่ตรงนั้น
อาทีนี้ต้องถามคุณเซฟอีกนิดหนึ่งว่าแล้วความภาคภูมิใจในตัวเองนั้นจะเกิดขึ้นได้อย่างไรคะ
มันเกิดขึ้นจากคนรอบข้างเลยครับเนาะเพราะเด็กอะครับเขาเกิดมาเขาไม่รู้หรอกว่าอะไรเป็นอะไรส่วนใหญ่เขาจะรู้จากที่คนรอบข้างบอกเขา
ค่ะ
นะถ้าคนรอบข้างชอบชมหรือชมเชยเขาตลอดเวลาที่เขาทำสิ่งที่ดีๆอย่างเงี้ยครับเขาก็จะรู้สึกว่าเขาเป็นคนมีความสามารถนะสามารถทำสิ่งนู้นสิ่งนี้ได้แต่ถ้าเขาโดนติอยู่ตลอดเวลาเลยเช่นอย่าทำอันนู้นโอ๊ยเดี๋ยวระวังเดี๋ยวแก้วแตกนะตรงนู้นมันร่อนตรงนี้มันถ้าโดนติอยู่ตลอดเวลาอะครับเขาก็จะเชื่อว่า อ้าวสรุปเขาไม่มีความสามารถเหรอเขาทำมันไม่ได้จริงๆเหรอพอเขาได้ยินซ้ำๆอะครับเขาจะเชื่อมันเนาะเพราะฉะนั้นการจัดสภาพแวดล้อมอะครับสำคัญมากเลย
อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราเอาเด็กไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันอันตรายเต็มไปหมดเลยอะมันเป็นเรื่องปกติมากเลยที่ผู้ปกครองจะต้องคอยห้าม
เป็นธรรมชาติของผู้ปกครองด้วยความเป็นห่วงลูก
ใช่ ใช่แต่กลายเป็นว่าผู้ปกครองหวังดีแหละแต่การห้ามอะมันทำให้เด็กเริ่มสงสัยในความสามารถของตัวเองครับ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเราจัดสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมกับเด็กเช่นเอาเด็กไปไว้สนามเด็กเล่นครับมันเป็นที่ที่เขาสามารถทำอะไรก็ได้ถูกไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น การที่เราจะไปห้ามเขามันจะน้อยมากเลยเขาจะได้แบบสำรวจโลกอะไรเต็มที่แล้วเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาทำมันได้อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นการจัดสภาพแวดล้อมก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยต่อให้เรารู้นะว่าเราจะต้องทำแบบนี้กับเขาแต่ถ้าสภาพแวดล้อมไม่เอื้ออำนวยเลยอะครับก็เป็นสิ่งที่ยากเหมือนกันเดี๋ยวผมยกตัวอย่างสถานการณ์ให้ฟังแล้วกันอะ
ค่ะ
สมมุติเอาง่ายๆเลยสิ่ง กิจวัตรประจำวันแล้วกันที่เด็กจะต้องทำการติดกระดุมเสื้อ
ค่ะ
ผมรู้สึกว่ามันเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างยากเหมือนกันนะในเด็กเนาะเขาต้องใช้ความพยายามค่อนข้างเยอะเพราะมันใช้กล้ามเนื้อตรงนี้ครับกล้ามเนื้อมัดเล็กใช่กล้ามเนื้อมัดเล็กตรงนี้นะครับคือกล้ามเนื้อมัดเล็กมันจะเติบโตยังไงมันจะเติบโตจากการใช้อันนี้ก่อนใช้ทั้งมือหยิบก่อนเนาะพอใช้ทั้งมือหยิบได้ปุ๊บแล้วมันถึงจะแบ่งไปเป็นอันนี้ได้
มัดเล็กหรือเปล่าคะเออค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่ใช้อันนี้หยิบก็1 skill แล้วนะแล้วการที่เขามาติดกระดุมอะครับมันคือการที่แบบต้องบิดข้างนี้ต้องกดข้างนี้ต้องกดมันแบบมันหลาย step มากเลยอะเพราะฉะนั้นมันต้องใช้กล้ามเนื้อที่มันค่อนข้างซับซ้อนมากเลยนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่เขาทำแบบนี้ได้อะมันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเขานะ แต่คุณพ่อคุณแม่บางครั้งถ้าใช้มาตรฐานตัวเองเนาะ มันก็ง่ายนิดเดียวอะก็ง่ายสิเราติดกระดุมมาไม่รู้กี่พันกี่ร้อยครั้งแล้วใช่เปล่าแต่ตอนเด็กๆเราก็ยากเหมือนกันนะครับถ้าเราใช้ความรู้สึกเราว่าโอ๊ยทำไมติดกระดุม5เม็ดเองทำไมช้าจังเลยอย่างเงี้ยแล้วเราใช้วิธีติเขา
ค่ะ
เช่นช้าจังเลยโอ๊ยยังติดกระดุมไม่เสร็จอีกเหรอเข็มขัดข้างล่างก็ยังไม่ได้ติดนะอะไรเงี้ยถ้าสมมุติเราคอยทุกครั้งที่เขาทำแบบนี้แล้วเราว่าเขาตลอดเวลาเขาก็จะรู้สึกว่าอ๋อเออเขาติดกระดุมไม่ได้
อืม
มันก็จะสร้างความรู้สึกว่า อ๋อฉันทำไม่ได้ไม่ภาคภูมิใจในตัวเองแล้วรู้สึกว่าไม่มีคุณค่าแล้วฉันทำมันไม่ได้จริงๆแล้วพอ50วันคุณแม่บ่น10วันเลยอืม
ค่ะ คุณแม่ปัจจุบันเลยทีเดียว
คุณแม่บ่น10 วันเลยคือไม่ใช่ว่าไม่คุณแม่ไม่ได้ว่าที่ตัวเด็กหรอกเนาะผมรู้สึกว่าเขาก็คงอยู่ในช่วงเวลาเร่งรีบตอนเช้าเนาะสมมุติทุกคนไปทำงานเนี่ยทุกคนก็คือเร่งรีบทุกคนก็อยากทำทุกอย่างให้เร็วที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นบางครั้งเราไม่ได้คำนึงถึงเด็ก
ค่ะ
มากจนเกินไปอะเราคำนึงถึงองค์รวมเยอะจนเกินไปแล้วกลายเป็นว่ามันก็เลยส่งผลเสียต่อเด็กแล้วอันนี้อีกอย่างที่สำคัญก็คือถ้าเราไม่มีเวลาสอนเด็กอะครับ ไม่ต้องให้เขาทำ
ค่ะ
ให้เขาทำตอนที่เรามีเวลา
อา
เพื่อที่เราจะได้สอนเขา แล้วมันเกิดประโยชน์ขึ้นเนาะถ้าสมมุติอะต้องไปแล้ว5นาทีอย่างเงี้ยอ๋อไม่ต้องคุณแม่ก็แต่งไปให้ก็ได้
สอนๆอยู่เร่งรีบกลายเป็นเด็กรู้สึกว่าไม่กล้าทำอีกพอแม่ดุปุ๊บยิ่งสั่นยิ่งร่น
ใช่ ใช ถูกเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีเวลาไม่ต้องสอนวันนั้นค่อยสอนวันที่มีเวลานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในทางตรงข้ามกันเลยถ้าสมมุติคุณแม่ชมเด็กติดกระดุมได้เม็ดหนึ่ง2เม็ดแม่ชมว่าโอ้โฮลูกมีความพยายามมากเลยนะเนี่ยติดกระดุมได้แล้วเนี่ย เด็กรู้สึกอ้าวฉันทำได้แล้ว
ค่ะ
อยากทำทุกวันเลยติดกระดุมทุกวันเลยเด็กบางคนก็คือ การละเล่นเขาอาจจะเป็นการเอากระดุมมาติดก็ได้นะแล้วยังติดๆทอดๆใส่เสื้อมันทั้งวันเลยก็เป็นไปได้นะครับนะ
เหมือนลูกดิฉันทอดไข่เจียวทุกวันเลยค่ะ
โอเคทุกวัน ใช่ไหมใช่ไหมได้รับคำชมไหมตอนทอดไข่เจียว
ได้รับคำชมอร่อยแม่อร่อยทุกวันเลยค่ะทีนี้
อาคราวนี้แม่ก็จะได้กินข้าวไข่เจียวไป
คุณแม่ไม่เคยได้กินเมนูอื่นค่ะ
อ๋อโอเคนะอีกนานนะครับคุณแม่ <chuckles> คุณแม่กินน่าจะได้กินไปอีกนานพอสักพักเขารู้สึกโอเคกับข้าวไข่เจียวแล้วเขาอยากทำอะไรที่มันยากขึ้นเงี้ยเดี๋ยวมันจะเริ่มพัฒนาสูตรไปนะแต่เด็กครับเขาจะใช้เวลาในการค่อยๆไปเนาะเพราะฉะนั้นมันจะย่ำอยู่ตรงนี้แหละสักพักหนึ่งแหละ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องไปบ่นเขาก็ให้เขาทำไปเมื่อวันหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเขาพอแล้วเขาไม่อยากพัฒนาตรงนี้แล้วเขาอยากไปพัฒนาตรงอื่นเพิ่มแล้วเงี้ยครับ
ค่ะ
เขาจะหยุดของเขาเอง
อืม
อืมใช่ครับ
ทีนี้ต้องถามคุณเซฟต่อค่ะว่า
อืม
แล้วการที่ลูกของเราเนี่ยมีความภาคภูมิใจในตัวเองนั้นส่งผลดีต่อลูกเราอย่างไรคะ
อืม ที่จะส่งผลแน่ๆนะครับคือบุคลิกภาพเนาะถ้าเด็กรู้สึกว่าโอ้ฉันมีคุณค่าฉันมีความสามารถอะเด็กก็จะมีบุคลิกภาพที่ค่อนข้างมั่นใจ
ค่ะ
ไม่ค่อยขี้กลัวไม่ค่อยขี้กังวลอะนะครับเราเห็นได้จากบุคลิกภาพเป็นหลักเลยอันเนี้ยถ้าสมมุติเราไม่มั่นใจเราลองกลับไปดูลูกเราก็ได้ว่าเขาเป็นเด็กมั่นใจไหมเขาเป็นเด็กกล้าที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งแปลกใหม่หรือสิ่งที่มันท้าทายหรือเปล่านะครับและอีกอย่างเขาก็จะเป็นคนที่มีแรงจูงใจที่จะทำอะไรใหม่ๆมีความอดทนเวลาเกิด
ค่ะ ค่ะ
กิจกรรมอะไรยากๆเกิดขึ้นน่ะเขาจะไม่ยอมแพ้มันง่ายๆเขาจะแบบ
อืม
พยายามทำพยายามทำจนถึงจุดหนึ่งไม่ได้แปลว่าเขาจะต้องทำมันได้นะผมรู้สึกว่าคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองหลายๆคนนะครับพอจะดูออกแหละว่าลูกอะใช้ความพยายามหรือเปล่าในการทำกิจกรรมเนี้ย
อาใช่จริงค่ะ
ครับเนาะ ต่อให้เขาทำไม่สำเร็จนะแต่เราจะเห็นว่าเขาพยายามเต็มที่แหละเนี่ยครับแต่ถ้าเขาไม่ใช้ความพยายามเลยเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เขาจะดูออกว่าแบบ
ค่ะ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้พยายามจะทำอะไรเลยยอมแพ้แล้ว
ค่ะ
อย่างเงี้ยอาจจะเป็นในขั้วตรงข้ามนะครับ
ค่ะ
อืม
งั้นต้องถามคุณเซฟค่ะว่าแล้วคุณพ่อคุณแม่เนี่ยควรจะส่งเสริมให้ลูกมีความมั่นใจในตัวเองหรือภาคภูมิใจในตัวเองได้อย่างไรคะ
สิ่งแรกเลยครับส่งเสริมให้เขาช่วยเหลือตัวเองเลยอันนี้เริ่มง่ายๆเลยนะผมรู้สึกว่าการช่วยเหลือตัวเองเป็นสิ่งแรกที่ควรให้เขาทำครับไม่ว่าจะเป็นการดูแลความสะอาดร่างกายการอ่านการเขียนการแก้ปัญหาเล็กๆในชีวิตประจำวันเนาะแต่สิ่งนั้นต้องไม่ยากจนเกินไปนะเหมือนที่ผมบอกว่างานบ้านง่ายๆอะครับเหมือนที่บอกไปเนาะให้เขาลองทำเก็บขยะกวาดบ้านเช็ดของถูพื้นเสิร์ฟน้ำอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่เสิร์ฟน้ำฝากไว้อย่างหนึ่งถ้าสมมุติแบบ อยากให้เขามาเสิร์ฟน้ำอาจจะใช้แก้วพลาสติกอย่างเงี้ย อย่าใช้แก้วอะไรที่มันเป็นอันตรายกับเขานะใช้อุปกรณ์ที่เหมาะสมกับเขาอย่างเงี้ยครับพอเขาได้ลองทำสิ่งเนี้ยครับเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเขามีคุณค่ามันมีประโยชน์กับคนอื่น
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเขารู้สึกว่าคนรอบข้างอะให้ความไว้วางใจเขา
อืม
เออมันเหมือนยอมรับในความสามารถที่เขามีอะครับ
ค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นอันเนี้ยสำคัญมากเลย
อา
อืม
ต้องถามคุณเซฟงี้ค่ะ คือบางทีคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ไม่ทราบว่ามีพฤติกรรมใดของพ่อแม่หรือเปล่าที่อาจจะทำให้ลูกเราอะ ขาดความภาคภูมิใจในตัวเอง
อืมจริงๆก็ถ้าติบ่อยๆอะครับเนาะอย่างที่ผมบอกไปการติบ่อยๆบางคนน่ะติเพราะว่า <tsk> เป็นห่วง
ค่ะ
กลัวจะเกิดอันตรายกลัวอะไรเงี้ยแต่กลายเป็นว่าถ้าคำติมันเกิดขึ้นทุกวันสมมุติ1วัน
ค่ะ
ติไป5ชมไป2หรือบางบ้านไม่ชมเลยเนาะอย่างแบบถ้าสมมุติความเชื่อเก่าๆเนาะเขาบอกว่าอย่าชมเดี๋ยวเด็กเหลิง
อืม
อย่างเงี้ยกลายเป็นว่าทำดีไม่มีตัวตน
ค่ะ
พอทำไม่ดีปุ๊บโอ๊ยคนเห็นเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
มันอาจจะ build เด็กคนนั้นมาว่าอ๋อฉันต้องทำไม่ดีไงพอฉันทำไม่ดีปุ๊บแม่ก็มาหาพ่อก็มาหาแม้ว่าจะตอบสนองในด้านที่ไม่ดีก็ตามแต่มันก็ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยอะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเรารู้สึกว่าไม่อยากให้เด็กเป็นคนที่ไม่มีความรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองเงี้ยครับก็อาจจะต้องติน้อยๆหน่อยหรือติให้ถูกวิธีติเท่าที่จำเป็น เนาะไม่ใช่ติไปหมดเลยอะไรนี้นั่นน่ะก็ติแล้ว
ค่ะ ค่ะคุณเซฟในทางตรงกันข้ามนะคะถ้าเกิดเราชมลูกมากเกินไปเช่น จะมีไหมเช่นว่าทำอะไรนิดก็ชมทำอะไรหน่อยก็ชม
อืม
จะส่งผลเสียกับลูกเรายังไงไหมคะ
จริงๆชมอะชมได้นะครับนะแต่ผมรู้สึกว่ามันจะมีบางเรื่องถ้าสมมุติเรื่องเนี้ยเราเคยชมไปแล้วแล้วชมซ้ำๆทำทุกวันเลยผมรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยมันอาจจะไม่ได้ challenge เขาแล้วเราลองไปชมเรื่องอื่นๆบ้างก็ได้นะเออลองเปลี่ยนเรื่องชมหรือว่าลองดูว่าเหตุการณ์ไหนที่เขาใช้ความพยายามอะครับเออเห็นว่าโอ้โฮเหตุการณ์เนี้ยเขาพยายามมากเลยที่จะทำมันให้ได้หรือทำมันให้สำเร็จอันนั้นสำคัญมากต้องชมหรือพฤติกรรมไหนที่เราอยากจะส่งเสริมให้มันเกิดขึ้นบ่อยๆเช่นลูกหยิบหนังสือมาเปิดอ่าน
อา ค่ะ
ปัง ชมเลยถ้าเราอยากเขาอ่านหนังสือโอ้โฮลูกขยันนะเนี่ยหยิบหนังสือมาเปิดอ่านแล้ว
ค่ะ
อาพอลูกได้เห็นว่าพฤติกรรมเนี้ยได้รับคำชมอะเดี๋ยวเขาจะทำนะครับเพราะฉะนั้นพฤติกรรมไหนที่อยากให้มันเกิดขึ้นเยอะกว่าเดิมให้ชมนะครับถ้าสมมุติอันไหนมันเกิดขึ้นบ่อยๆแล้วอันนั้นเราอาจจะลองเปลี่ยนลองข้ามๆไปบ้างก็ได้ไปหาพฤติกรรมอย่างอื่นชมเขาแทนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเวลาชมอันนี้อีกอย่างฝากไว้อีกอย่างหนึ่งบางคนชมชมเสร็จปุ๊บ เหมือนติต่อ <chuckles> สอนต่อบางครั้งเด็กก็จะสับสนว่าอ้าวสรุปนี่ชม
เออ
หรือว่าว่านะ
คือชมก็ต้องชมไปเลย
ชมก็ต้องชมไปเลยใช่อาชมก็ชมให้มันชมให้มันจบไปก่อนแล้วเดี๋ยวว่าเดี๋ยวเรามาว่ากันอาอย่างงั้นนะครับ
คือบางทีพ่อแม่อาจจะมีเทคนิคการพูด
อืม
เช่นแบบนี้ดีแล้วนะลูกแต่ถ้า
แต่ใช่แต่ถ้าทำอันเนี้ยเออดีกว่าเมื่อกี้ไม่ค่อยไอ้นี่เลยนะอ้าวกลายเป็นว่ามันย้อนแย้งกันตอนแรกเหมือนจะชมพออันหลังอ้าวทำไมเหมือนว่าเราเสียอย่างงั้นเด็กก็จะเริ่มสับสนว่าสรุปแล้วสิ่งที่เขาทำอยู่อะมันดีหรือไม่ดี
ค่ะ
พอเขาไม่รู้ว่ามันดีหรือไม่ดีไงครับเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปยังไงต่อเนาะสมมุติเปิดหนังสือขึ้นมาอ้าวมันดีหรือไม่ดีนะชมหรือว่านะไม่มั่นใจถ้าชมเขาคงอ่านต่อแต่ถ้าว่าเขาอ้าวยังไม่อ่านก็ได้อย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
มันอาจจะเป็นอย่างงี้ไปเพราะฉะนั้นเวลาพูดกับเขาให้พูดประเด็นเดียว เนาะเด็กไม่สมองเขาอะครับมันไม่ได้ซับซ้อนทำงานซับซ้อนเหมือนผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นมันยากมากเลยที่เขาจะมานั่งคิดเอาเองว่าอ๋ออันนี้คือชมอันนี้คือว่าอันนี้เก็บไว้อันนี้ไม่ต้องปรับปรุงอะไรเงี้ยยากสำหรับเด็กอืม
ค่ะ ทีนี้ต้องถามคุณเซฟค่ะถ้าเกิด ลูกของเราทำกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งอยู่นะคะแล้วเราเห็นแล้วแหละว่าเขาพยายามแต่เขาไม่สามารถทำได้
อืม อืม อืม
เราควรจะมีวิธีการพูดคุยกับลูกของเรายังไงดีคะ
สิ่งแรกเลยครับเวลาเกิดความล้มเหลวเกิดขึ้นเนาะ
ค่ะ
เราต้องให้กำลังใจเขาก่อนเลย นะว่าแบบเฮ้ยเหมือนให้เขารู้ว่าเราเห็นนะว่าเขาพยายามอะครับ
ค่ะ
เขาจะได้รู้ว่าสิ่งที่เขาลงแรงไปมันไม่เสียเปล่ามันมีคนมองเห็นนะอย่างเงี้ยมันจะเกิดแรงฮึดที่ทำให้เขาอยากจะทำต่อไปเรื่อยๆแต่ในบางครั้งกรณีกลับกันถ้าสมมุติเขาทำผิดพลาดเรื่องเดิมซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆ10ครั้งเนาะเราอาจจะต้องมาดูแล้วว่าเฮ้ยเราอาจจะไม่ต้องอาจวิธีการให้กำลังใจอย่างเดียวอาจจะไม่
อืม
work แล้วครับเราอาจจะต้องมีการบอกเขาเนาะมีการตำหนิแต่เป็นการตำหนิที่การกระทำเช่นสมมุติเขาทำน้ำหกทุกวันเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเราอาจจะต้องเริ่มตำหนิเขาแต่ต้องตำหนิจากการกระทำไม่ใช่ตำหนิที่ตัวเขานะแบบว่า
อืมค่ะ
น้ำเราอาจจะต้องตำหนิไปที่ การพฤติกรรมการทำน้ำหกไม่ใช่ตำหนิว่าเขาเป็นคนไม่ดีที่ทำน้ำหก อืม
ต้องแยกกัน
ใช่ต้องแยกกันนะเพื่อให้เขารู้ว่าเฮ้ยการทำพฤติกรรมแบบนี้มันไม่ดีนะเนี่ยอย่าทำเนี่ยครับ
สุดท้ายนี้ค่ะ อยากจะให้คุณเซฟฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่กำลังเจอเรื่องราวลักษณะนี้หรือลูกกำลังขาดความมั่นใจหรือความภาคภูมิใจในตัวเองหน่อยค่ะ
ครับจะบอกว่าความภาคภูมิใจในตัวเองมันขึ้นลงได้ทุกวันนะครับเนาะขึ้นลงจากอะไรขึ้นลงจากการตอบสนองของคนรอบข้างเนาะไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองนะครับเพื่อนๆคุณครูเพราะฉะนั้นทุกคนรอบๆตัวเด็กส่งผลต่อความภาคภูมิใจทั้งหมดเลยวันนี้เขาอาจจะรู้สึกภาคภูมิใจพรุ่งนี้เขาอาจจะไม่รู้สึกแล้วก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องใส่ใจเขาในทุกๆวันนะครับเพื่อให้เขารู้สึกมีคุณค่าและรู้สึกว่ามีความสามารถครับ
ในวันนี้เราก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงลูกอย่างไรให้เป็นคนมีความภาคภูมิใจในตัวเองกันไปเยอะแยะมากมายเลยนะคะ การเลี้ยงลูกให้มีความภาคภูมิใจในตัวเองนั้นทำได้ไม่ยากเลย เพียงแค่คุณพ่อคุณแม่ให้ความรักความอบอุ่น และให้เวลาอย่างเพียงพอ ก็จะสามารถเสริมสร้างความมั่นใจและความภาคภูมิใจในตัวเองของลูกได้แล้วค่ะ ช่วงหน้าเรามีคำถามที่คุณผู้ชมอาจจะกำลังเจออยู่ แล้วคุณผู้ชมมีคำตอบที่ถูกต้องและเหมาะสมแล้วหรือยังคะ เรามาหาคำตอบไปพร้อมกันกับช่วง Q&A ถามมาต่อไปค่ะ Q&A ถามมาต่อไป ถามมาต่อไปในวันนี้นะคะ อาจจะเป็นคำถามที่เกิดขึ้นกับครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งก็ได้ค่ะ คุณเซฟคะถ้าวันหนึ่งลูกของเราเดินมาถามเรานะคะ มาบอกกับเราว่า คุณแม่ คุณแม่คะทำไมหนูถึงเกิดมาตัวเตี้ยกว่าคนอื่น
อา
เราควรจะพูดกับลูกยังไงดีคะ
สิ่งแรกที่เราต้องทำเนาะเราต้องดูว่าเขาพูดคำเนี้ยด้วยความรู้สึกยังไงเขาไปเจออะไรมา
ค่ะ
เราต้องถามเขาก่อนว่าเออทำไมถึงคิดว่าหนูตัวเตี้ยล่ะลูกถ้าสมมุติลูกบอกมาว่าเนี่ยนะมีเพื่อนล้อหนูมีอะไรล้อหนูแปลว่าเขาผ่านเหตุการณ์ที่ทำให้เขารู้สึกเสียใจมาเนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือเราต้อง
ค่ะ
support เขาก่อนนะบอกหนูเสียใจใช่ไหมลูกไม่เป็นไรมานั่งข้างๆแม่
ค่ะ
สิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือเราบอก fact เขาเลยครับเช่นสมมุติลูกอายุ8ขวบอยู่อย่างเงี้ยแล้วตัวเล็กกว่าเพื่อนใช่ไหมครับเราอาจจะบอกว่าโอเคจริงๆหนูยังสูงได้อีกนะเนาะ
ค่ะ
เราสูงได้จนถึงอายุเท่านี้เลยอย่างเงี้ยบอก range ไปแล้วก็บอกเขาว่าอะไรบ้างที่จะทำให้เขาสูงกว่านี้ได้เช่น นอนเร็วๆเนาะกินนมอะไรอย่างเงี้ยครับกินอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายอย่างเงี้ยบอกเขาเลยว่าถ้าเขาอยากสูงเขาต้องทำตามนี้นะเขาถึงจะสูงเพื่อให้เขารู้ว่าเฮ้ยจริงๆปัญหาเหล่าเนี้ยมันมีทางออกนะเออมันไม่ใช่ว่าเป็นปัญหาที่มันจะคงอยู่ตลอดไปอะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้าสมมุติคุณแม่มีประสบการณ์ร่วมเช่นเออตอนเด็กๆคุณแม่ก็ตัวเล็กนะแต่เนี่ยคุณแม่ทำแบบเนี้ยมาพอ โตขึ้นมาคุณแม่ก็เลยตัวสูงเลยอย่างเงี้ยครับมันก็ช่วยให้ลูกมีกำลังใจได้เหมือนกันเนาะแล้วอีกอันหนึ่งก็คือบางครั้งการที่เขารู้สึกว่าเออเขาตัวเตี้ยจังเลยเงี้ยเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่มั่นใจในตัวเองก็ได้นะ
ค่ะ
เราอาจจะต้องดูว่าถ้าข้างในเขาเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเองอะครับถ้าสมมุติในช่วงที่ผ่านมามันไม่มีเรื่องอะไรเลยที่ทำให้เขารู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง เนาะแล้วไม่มีอะไรเขาโฟกัสอย่างเงี้ยครับอาการที่เขาจะโฟกัสแค่ร่างกายก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่ถ้าลูกของเราปุ๊บ
อืม
ประสบความสำเร็จในหลายๆด้านเลยไม่ว่าจะเช่นเป็นนักกีฬาโรงเรียนเป็นนักว่ายน้ำโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับบางทีอะข้อดีตรงนั้นน่ะมันจะมาปิดข้อด้อยตรงเนี้ยของลูกเราทำให้ต่อให้เขาโดนล้ออะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะไม่รู้สึกก็ได้เนาะเราอาจจะต้องดูว่าโอเคบอกเขาถึง
ค่ะ อืม
fact จริงๆแล้วลองดูว่าเอ๊ะที่ผ่านมามันมีกิจกรรมอะไรที่มันส่งเสริมให้เขารู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองหรือเปล่าถ้ามันไม่มีเลยเออเราอาจจะควรจะต้องเริ่มได้แล้วนะเพื่อให้เขาไม่โฟกัสในจุดนี้จนเกินไปเพราะว่าจริงๆความสูงความเตี้ยมันอยู่ที่ปัจเจกบุคคลเลยเนาะมันสูงไม่เท่ากัน
ค่ะ ใช่ หลายสิ่งหลายอย่างที่ ทำให้เป็นแบบนั้น
ใช่บางคนตัวเตี้ยๆๆๆมาพอขึ้นมปลายปุ๊บสูงพรวดขึ้นมาเลยก็มีอย่างเงี้ยครับคือเวลาในการสูงของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันอีกคือมันยากมากเลยถ้าสมมุติเด็กไม่มีเรื่องอื่นให้โฟกัสเลยที่เขารู้สึกภาคภูมิใจแล้วเขาโฟกัสอยู่แค่เรื่องเดียวอะครับกลายเป็นว่าเขาก็จะต้องจมกับความรู้สึกแบบเนี้ยไปเรื่อยๆเนาะ
อืม
แทนที่เราจะแบบเอาไปสร้างเรื่องอื่นให้เขาไปโฟกัสเรื่องอื่นดีกว่ามันอาจจะเป็นสัญญาณหนึ่งนะเราอาจจะต้องลองเช็กดูว่าเออเราจะต้องหาอะไรให้ลูกทำเพื่อให้เขารู้สึกภาคภูมิใจในเรื่องอื่นๆหรือเปล่า
ข้อต่อไปนะคะคุณเซฟ
อืม
บางทีเชื่อว่าเมื่อเด็กๆไปโรงเรียนจะมีคำถามนี้เกิดขึ้นค่ะ ทำไมหนูไม่มีกระเป๋าแบบเพื่อนทำไมหนูไม่มีกล่องดินสอแบบเพื่อน
อืม
อย่างนี้เราควรจะพูดกับลูกยังไงดีคะ
จริงๆผมรู้สึกว่าถ้าเราเซตกฎกติกาไว้ตั้งแต่แรกให้เคลียร์หรือให้ชัดเจนมันจะง่ายมากเลยนะครับเนาะเช่นสมมุติเราจะซื้อของกันทุกๆเดือนเดือนละ1ครั้ง
ค่ะ ค่ะ
อาถ้าหนูอยากได้อะไรหนูก็มาบอกเดี๋ยวเราจะไปห้างกันเดือนละ1ครั้งเพื่อไปซื้อของที่หนูอยากได้อย่างเงี้ยสมมุติครับ
ค่ะ
เวลาสมมุติเขาบอกเขาอยากได้อันเนี้ยอะ เราก็อาจจะบอกไปว่ายังไม่ถึงกำหนดเลยเนี่ยอีก2อาทิตย์นะเราจะถึงกำหนดถ้าหนูยังอยากได้มันอยู่เดี๋ยวเราไปซื้อกัน
อืม
อันเนี้ยก็ได้ไหมเหมือนการเซตกฎกติกาจริงๆก็จะชัดเจนหรือเรามี boundary ที่ชัดเจนไปเลยอะครับเซตขอบเขตไปเลยว่าแค่ไหนได้แค่ไหนไม่ได้เช่นโอ้โฮของชิ้นนี้ราคาแพงมากเลยแม่รู้สึกว่า
ค่ะ
แม่จ่ายให้ไม่ไหวเลยสมมุติแม่จ่ายให้แม่ไหวที่50
อา ค่ะ
ขาดอีก20ถ้าหนูมี20ให้แม่อย่างเงี้ยอะเดี๋ยวเราไปซื้อของชิ้นนี้กันอย่างงี้ก็ได้นะเหมือน
อืม
เราเซตขอบเขตไปเลยชัดเจนว่าของมูลค่าเท่าไรที่เราโอเคหรือไม่โอเคถ้าหนูอยากได้เพิ่มนี่คือเงื่อนไขเพิ่มเติมที่หนูจะต้องทำเช่นหนูอาจจะต้องหยอดกระปุกวันละบาท2บาทเพื่อให้ได้เงิน20เพื่อที่จะมาซื้อของชิ้นนี้อย่างเงี้ยครับ
อา ค่ะ
การบอกไปแต่เนิ่นๆเนี่ยมันจะทำให้เขาเคลียร์ถ้าสมมุติเราแบบโอ๊ยไม่เอาหรอกแพง มันกลายเป็นบ่นไปเรื่อยๆอะครับเขาไม่รู้ว่าอ้าวแล้วสุดท้ายแล้วปัญหามันโดนแก้ยังไงอะสรุปฉันจะได้หรือเปล่าหรือฉันจะไม่ได้หรือฉันจะยังไงไม่เข้าใจ
ใช่เพราะบางบ้านก็จะแบบแพงเหลือเกินทำไมต้องอยากได้เหมือนคนอื่นทำไมต้องมีอันนั้นทำไมต้องมีอันนี้คือบางทีไปบ่นกับเด็กเลยอย่างนี้ไม่ถูกใช่ไหมคะ
อืม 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 ใช่ครับมันเป็นลักษณะบ่นน่ะมันไม่ใช่ให้คำตอบกับเขาอะเราก็จะรู้สึกงงๆสงสัยเอากลายเป็นว่าการที่เขามาบอกสิ่งที่เขาอยากได้อะครับผมว่ามันไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะผมว่าเป็นเรื่องดีด้วยซ้ำเขากล้าบอกกับเราตรงๆอะครับเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเราบ่นเขาตลอดเลยอีกหน่อยเขาก็จะไม่บอกเราคือตอนเนี้ยเป็นเด็กความต้องการมันยังอยู่ใน scope เล็กๆเนาะแต่พอโตขึ้นน่ะครับมันจะมีความต้องการที่มากขึ้นตอนเป็นวัยรุ่นอย่างเงี้ยครับแล้วถ้าสมมุติเขาไม่กล้าที่จะเดินมาพูดกับเรา
ค่ะ
เมื่อนั้นแหละการแก้ปัญหาจะยากมากในอนาคต
ข้อสุดท้ายค่ะคุณเซฟ บางทีถ้าเกิด เราจะให้ลูกทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ลูกชอบพูดว่าทำไม่ได้ทำไม่ได้ทั้งที่ยังไม่เริ่มทำเราควรจะมีวิธีการพูดคุยกับลูกอย่างไรดีคะ
อา โอ้โฮอันนี้เป็นสัญญาณที่ชัดมากเลยนะว่าเด็กรู้สึกไม่ภาคภูมิใจในตัวเองเลย
ค่ะ
เนาะเหมือนแบบยังไม่ทันได้ลองทำเลยอะเขาตัดสินตัวเองไปแล้วว่าเขาทำไม่ได้หรอกอา
ค่ะ
ในคำพูดคำเนี้ยครับมันสะท้อนอะไรบ้างมันสะท้อนว่าเขามีทัศนคติต่อตัวเองในด้านลบเนาะเขาไม่มีความสามารถเขาไม่เก่งเขาทำไม่ได้หรอก
ค่ะ
ทั้งที่บางคนยังไม่ได้ฟังด้วยซ้ำแค่แบบรู้ว่าจะต้องให้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ได้แล้วกลัวแล้วกังวลแล้วอย่างเงี้ยครับ แล้วถ้าสมมุติเด็กเป็นแบบเนี้ยแปลว่าเราต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมต่างๆหรือวิธีการตอบสนองภายในบ้านเรานะเนาะเราอาจจะต้องดูว่าที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
เช่นถ้าสมมุติที่ผ่านมา ทุกครั้งที่เด็กจะทำอะไรเราติตลอดเลย ติอาจจะติเพราะเป็นห่วงก็ได้นะเช่นเขาอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมมีปลั๊กไฟมีนู่นมีนี่เต็มไปหมดพอเขาเดินเข้ามาทีเราก็จะต้องแบบระวังอันนู้นนะระวังนี่อย่าทำอันนี้นะอย่าทำอันนี้นะอย่างเงี้ยเหมือนติอยู่ตลอดเวลามันก็ทำให้เขาไม่กล้าที่จะขยับตัวหรือทำอะไรเลยอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อาจจะเป็นสาเหตุนี้ก็ได้หรือที่ผ่านมาเหมือนเขาไม่มีโอกาสที่จะได้ทำอะไรด้วยตัวเองเนาะ
อืม
การที่เขาไม่มีโอกาสที่จะทำอะไรด้วยตัวเองอะครับมันคือการที่เขารู้สึกว่าเขาไม่มีความสามารถและผู้ใหญ่ไม่ได้ไว้วางใจเขาอะครับเช่นมันอาจจะมีอะไรง่ายๆเนาะแต่แบบผู้ใหญ่ก็บอกเออไม่เป็นไรเดี๋ยวทำเองนั่งเฉยๆเถอะอยู่เฉยๆก็ได้อะไรเงี้ยเขาก็จะรู้สึกว่าอ๋อโอเคเขาทำไม่ได้เขาทำมันไม่ได้มันเหมือนไม่ได้รับความไว้วางใจรู้สึกว่าตัวเองไม่มีความสามารถอะไรเงี้ยครับเขาก็จะรู้สึกทันทีว่าเมื่อมีอะไรเข้ามาก็ตามเขาไม่ทำไม่ได้หรอก อืม
คือบางครั้งต้องยอมรับว่าบางบ้านเจอบ่อย เช่นอย่างดิฉันเนี่ยสมมติลูกจะชงน้ำแดง
อืม อืม
อยากชงน้ำแดงเองเราก็บางทีเรารู้สึกว่าเดี๋ยวหกเดี๋ยวหกเดี๋ยวแม่ชงให้แต่ความจริงเราต้องควรให้เขาลองทำเองใช่ไหมคะ
อืม ใช่ครับเราควรจะอยู่กับเขาตอนที่เขาทำเราคอยโอ้อยากชงใช่ไหมโอเคงั้นเดี๋ยวเราทำตามนี้กันนะ1
อืม
2 3 4หรือเราชงไปข้างๆเขาก็ได้นะเราชงแก้ว1เขาชงแก้ว1อะ เทน้ำแดงเราเทน้ำแดงเทน้ำแดงให้เท่าแม่นะให้เท่ากันเลยนะอย่างเงี้ยเขาก็จะมีตัวอย่างในการเลียนแบบใช่ไหมเสร็จแล้วใส่โซดาใส่น้ำเปล่าเงี้ยใส่ถึงขีดนี้นะใส่เอาแก้วเหมือนกันเลยนะเขาจะได้รู้ว่าเทียบกันง่ายๆพอใส่เสร็จใส่น้ำแข็งตักกี่ช้อนเนี่ยใส่น้ำแข็งเข้าไปแล้วก็คนแล้วก็ลองกินอย่างเงี้ยครับเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาก็ทำมันได้ นะครับ
ค่ะ
อันเนี้ยเป็นการสอนที่ดีแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณพ่อคุณแม่ต้องควบคุมอารมณ์ไว้นะจะบอกเลยว่าการอยู่กับเด็กอ่ะการเลอะเทอะเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ
ค่ะ อืม
ถ้าคุณพ่อคุณแม่รู้สึกว่าอยากจะจำกัดขอบเขตของการเลอะ
ค่ะ
ให้หาผ้าใบหรือผ้ามาปู
ค่ะ
เช่นสมมติมีโต๊ะโต๊ะขนาดนี้ก็ได้นะครับเอาผ้ามาปูครึ่งหนึ่งของโต๊ะอย่างเงี้ยแล้วบอกว่าเราจะทำทุกอย่างโดยที่ไม่เลอะออกจากผ้าอันนี้นะหรือผืนผ้าใบอันนี้นะอย่างเงี้ยครับเพื่อเป็นการฝึกให้เขาควบคุมตัวเองนะครับการที่เราควบคุมสิ่งที่มันเลอะเทอะให้อยู่ในอาณาเขตได้ครับถ้าเขาทำมันได้บ่อยๆเนอะมันจะช่วยให้เขาอะลิงก์เข้าไปควบคุมความรู้สึกและอารมณ์ที่อยู่ข้างในได้ในอนาคต
ค่ะ อืม ค่ะ การเสริมสร้างความภาคภูมิใจในตัวเองที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางการสร้างคุณค่าในตัวเองของลูกทั้งนั้นซึ่งเป็นวิธีที่จะให้ลูกเรียนรู้ประสบการณ์ชีวิตได้ด้วยตนเองให้เขาได้มีโอกาสลองผิดลองถูกโดยมีคุณพ่อคุณแม่ให้คำแนะนำและให้กำลังใจอยู่ข้างๆเมื่อโตขึ้นเขาก็จะกลายเป็นเด็กที่กล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจและสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ในสังคมค่ะ เพราะพัฒนาการที่ดีเริ่มต้นที่ครอบครัว และนี่คือรายการ Family Center คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ www.etvthai.tv สำหรับวันนี้เราสองคนขอลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ